สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับ ตอนนี้ชุดใหม่ของ hearthstone ก็ใกล้จะออกมาแล้วนะครับ ในเดือนหน้านะ วันที่เท่าไหร่อ่ะ10 กว่า ผมจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่นะครับ 12 หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับจำไม่ค่อยได้นะวันที่แน่นอนแต่ออกเดือนหน้านะครับ Voyage to the Sunken City นะครับ ชุดใหม่ แล้วก็ได้การ์ดมาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าคนที่ล็อกอินมาในช่วงนี้นะครับ ได้ตัวนี้เลย Blade Master โอคานิร่ายสี่นะครับคำรามสู้ศึก แอบเลือกเพื่อลบล้าง minion หรือเวทมนต์ใบถัดไปที่คู่ต่อสู้เล่นระหว่างที่ minion ตัวนี้มีชีวิตอยู่ ก็เป็นออกแนว control หรือว่าขัดจังหวะ deck ต่อยตีก็น่าจะใส่ได้นะครับ เป็น minion ที่เก่งเหมือนกันนะครับ เล่นกับ mindset ของคู่ต่อสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับใบนี้นะ ก็อย่าลืม login มาเอากันก็แล้วกันนะครับ มาครับ ตาแรกสำหรับวันนี้ เจอกับ Warlock
พบกับเมคาเจเร็กซัส
ดีเลย
เจ้าเผชิญหน้ากับเมคาจาเรซัส จงอยู่ในความสงบ
โอ้โหมีเวทด้วย เอาครับ เอามืออย่างนี้ดีเลย turn 2ลงทร็อกไอรอนดีฟนะครับ กับพานะสูงสักคู่กันเลยดีกว่า combo ไปเลย turn แรกลงนี้ไปก่อน ผู้ช่วยแห่งอัลดอร์ลงไปก่อน
อยากอ่านหนังสือจะแย่แล้ว
หรือว่าลงนี้ก่อนพันธงพันธมิตร ดีกว่านะครับ buff ตัวนี้ด้วย ผ่าน ผ่านไปสิ <coughs> หรือว่านี่แหละ ดีแล้ว
จริงนะ ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
อ่านซะสิ
ดีได้มิสเตอร์สมัยด้วย buff ทุกคนบนมือ เธอหน้าลงทรอกไอรอนดีฟแล้วก็ใส่พาหนะสูงศักดิ์ให้กับมัน น่าจะจั่วอยู่นะครับ เยี่ยมเลย แล้วก็
ข้าไม่เคยพลาด แน่นอนแล้ว
ฆ่าหนึ่งตัว โอเค อันนี้กัดไปเลยนะครับ เคลียร์บอร์ดไว้ก่อน นี่ไงเราเจอของแล้วทร็อกไอรอนดีพร้อมกับโล่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฆ่ายากสุดๆ จั่วไปครับ โดนเราหวดแล้ว Turn หน้านี้เราจะ buff เพิ่มอีกหรือว่าเราจะลง minion ดีลง minion ดีกว่านะ เอา damage เพิ่ม <coughs> อ้าวเล่นเวทไม่ได้นะครับจึงไปเลย
เพื่อพันธมิตรและเพื่อครอบครัว อ่านซะสิ
ตีตี <coughs> เหลือ19 <coughs> โดนหวดอีก <coughs> Turn 5ก็นี่เลยนะผู้แสวงสัจจะแห่งอาดอนะครับลดค่าร่ายไลบัมแห่งความหวัง quest ขั้นที่1สำเร็จ
กระดูกใหม่ให้เขียวเล่น
จิบจิบ
ข้าจะงัดตำรามาเล่นงานเจ้า
ข้าจะสู้
ไม่สนหรอกครับตีหน้าสิจ๊ะรออะไร
เจ้ายังไม่รู้จักความกลัวเดี๋ยวข้าจะสอนให้
อือหืออือหือ ว้าวว้าว
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
จัว
ข้าจะสู้
ตี บัฟ <coughs> ตูดห้าไม่เอาตูดห้าตายอีกอะ ใช้นี่ไปเลย
ความหวัง
ตีหน้าไปดิ ให้มันฆ่ายากๆครับ7-6
ฝากไว้ก่อน
เรียบร้อย
แล้วเจอกัน
ปะปะระปาผ่านไปหนึ่งตา ดี turn หนึ่งมี
อูเทพบกับฮามูล
ดูอิด ฮามูล
ชาติแสวงหาความสมดุล
อันนี้ยังไม่เอานะครับนักเรียนผู้ค่ำเคร่ง
จงอยู่ในความสงบ
ผู้แสวงหาของอัลดอร์ก็ออกไปก่อนยังไม่ต้องการ ดีได้เวท buff มาแล้ว turn 2จะได้ buff ได้ turn 1ลงไปก่อนเลย
เมืองข้า
ใช้คอยก็ไม่ได้ใช้คอยก็เสกแมงนะครับ เหนื่อย ไอ้ยายายาน่าสงสารจังเลย เจอโล่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่างหาก <laughs> ปั๊บปะระปายอมแพ้ไปเลยนะครับโอเคง่ายๆนะครับทำ quest สำเร็จแล้ว
อูเทพบกับแกรอชเอลสครีม
วอริเออร์
เอลสครีมหมายหัวเจ้าไว้แล้ว จงอยู่ในความสงบ
นี่เอาไว้ก็ดีนะเจอ warrior มันต้องจั่วเยอะ เอามือนี้แหละ warrior นี่มัน control อยู่แล้วนะครับ ผ่าน
เมืองไอรอนดิฟเมืองข้า
ลงไปล่อตีนก่อนเลยไล่สอง ฆ่าไหม ไอ้ยา ฮะ จบ turn
แสงสว่าง
จั่วเวทมา
จะปลอบโยนเจ้า
ตี กันไว้นะครับไม่ให้ตูดสามนะตูดสามปุ๊บอาจจะโดนขวานสับตายได้นะครับอย่างนี้ก็ไม่โดนขวานนะครับ โอเคเคลียร์บอร์ดเรียบร้อย คอย ผู้แสวงหาสัจจะ
ข้าทำคำรามมาเล่นงานเจ้า
แองอาดา ฆ่าไม่ได้ง่ายๆนะ
สปอยตอนจบ
ใส่หน้า
ตำรามาเล่นงาน
จบเทิร์น เกราะ มังกรยิงทิ้ง ไอ้ยา
สปอยตอนจบ
ข้าชอบนักเวลาได้เรียนหนังสือ
รายงานตัวครับ
จบเธอ turn 7ลง Life Forge Carrier เลย turn 8ลงตัวนี้ ราชาแห่ง Stormwind นะครับ Variant เพื่อจั่ว แล้วยิงทิ้ง
อุปสรรคผลักดันให้เราเข้มแข็งขึ้น จดจำผู้ล่วงลับ
ตามตำราเป๊ะ
สู่สนามรบ
ตี เกราะ อ่าฮะ
ใครกล้าเป็นศัตรูกับข้า มันจะต้องเสียใจ
ลง แตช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 
แด่พันธมิตร สู่สนามรบ
จดจำผู้ล่วงลับ
ซัดหน้า จบเทิร์นยังไม่ต้องรีบลงนะครับตัวนี้ บัฟพลังไป ลง2ตัวนี้ก่อน แล้วค่อยบัฟ เย่ดีนะที่ไม่ลง แอนนะเหลือ 1-1 ด้วย ว่าเซ็งเลย
พลังที่แท้มาจากภายใน
จัว ไม่มีแล้วสินะ
พลังที่แท้มาจากภายใน
ข้าชอบนักเวลาได้เรียนหนังสือ
จดจำผู้ล่วงลับ
ดูสนามรบ
ตี <coughs> ตูด3ครับ
อย่าได้ลืมเชียวล่ะว่าข้าคือนางพญามังกร
อือฮึ
จดจำผู้ล่วงลับ เพื่อพันธมิตรและเพื่อครอบครัว ข้าจะสู้
เมืองไอรอนดีฟเมืองข้า
ขึ้นมา
จบเชิญ หมดกระสุนแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็รอแค่มิสเตอร์สไมค์ กับเลดี้อาดริน เติมกระสุนบนมือเราได้ เหลือเบดมาสเตอร์ซามูโร่ด้วยนะครับ ที่กำลัง buff อยู่บนมือเรา เลดี้อาดริน
แชทแครต้องไม่ล่มสลายโดยสูญเปล่า
ตัด
ข้าจะสู้ จดจำให้แม่น
อุ้ยตายแล้วเนี่ยที่จริงอ่ะ ว้าวเรียบร้อย ปะโถเอ้ยปั๊บปะดะปา ผ่านไปอีกหนึ่งตา เจอกับฮันเตอร์
ชัยชนะแด่ Forsaken
จงอยู่ในความสงบ
ดีอยู่นะ โยยุก็มีไป quest หรือเปล่า ปิ้ง quest จริงๆซะด้วย
อยากอ่านหนังสือจะแย่แล้ว
จบ turn เราจะไม่ให้เขาได้ damage นะครับ
อ่านซะสิ
โอ้ได้อยู่ดีนะครับโดนหน้าเราอยู่ดี ไม่เป็นไรตีไปก่อน ตูสี่นะ ว้าว
จริงนะ ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
ข้ามีมานาไม่พอ
อ่านซะสิ
ตีหน้า เพราะอันนี้มันยิง4นะครับ เราเป็นตูด5นะครับจะได้ค่ายากๆขึ้นมาหน่อย มันก็มาดิ
เพื่อพันธมิตรและเพื่อครอบครัว
อ่านซะสิ
ไม่ต้องข้าถือไหว
ก็มาดิ
ลูกศรทมิฬ
เราต้อง damage แข่งกับเขานะครับ
พลังที่แท้มาจากภายใน
อือหือ
ข้าจะสู้
รายงานตัวครับ
โอ้ไม่ต้องข้าถือไหว
จบ turn เนี้ย ชนะแน่นะครับเรามีมิสเตอร์สไมค์นะบนมือ ตรงนี้ก็ฆ่ายากนะครับโล่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ตายแน่นอน มาดิ เหลือ9กับ4มานา
ต้องตัดสินใจแล้ว
3มานา เรียบร้อยครับ ตายตัวแตก
เจ้าจะต้อง ไม่ต่างกัน
เรียบร้อยจบไปแล้วนะครับกับพาลาดินรอบ2นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ